สวัสดีและยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษาค่ะ
ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมโนรมครับ
ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี สำเร็จการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาภาษาไทย
วิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา
ระดับปริญญาโท สำเร็จการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา
ประวัติการรับราชการ ดำรงตำแหน่งครูเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รวม เจ็ด ปี เมื่ออายุได้ สามสิบเอ็ด ปี ได้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ และได้ไต่เต้าเป็นครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ จนถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมโนรม รวม ยี่สิบเจ็ด ปี ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย หนึ่ง นายสัญชัยฉลาดคิด เป็นผู้ปฏิบัติตนและครองตนในด้านการมีวินัยของตนเอง ปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม สอง เป็นผู้รักษาเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการอย่างเคร่งครัด สาม มาปฏิบัติราชการตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สี่ มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ห้า เป็นผู้รักษาและเสริมสร้างความสามัคคีมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร ชุมชน และสังคม ทั้งยังเป็นผู้นำ ผู้เสริมสร้าง บริหารจัดการส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียนและนักเรียน ปฏิบัติตนด้านการมีวินัย เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคม บนความแตกต่างและความหลากหลายทางวัฒนธรรม ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ อาทิ การเป็นแบบอย่างให้สถานศึกษาอื่นเข้ามาศึกษาดูงาน การจัดการศึกษาโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจแก่ครูและบุคลากร กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินีสุทิดา การจัดการเรียนรู้ที่สอดแทรกคุณธรรม การเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นต้น การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หนึ่ง นายสัญชัยฉลาดคิด ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และปฏิบัติงานตามแผนที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ ติดตามประเมินผล นำผลที่ได้มาปรับปรุงในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ยังคงยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม และยังเป็นผู้นำเสริมสร้างสนับสนุน วางรากฐานให้แก่บุคลากร และผู้เรียนประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีผ่านกิจกรรม และโครงการต่างๆ อาทิ จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับคณะครูและนักเรียน กิจกรรมสาธารณะผ่านรายวิชาลูกเสือ และกิจกรรมห้าสอกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมสภานักเรียน โครงการธนาคารขยะ กิจกรรม Eco School กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมนาฏศิลป์ดนตรีไทย เป็นต้น การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นายสัญชัยฉลาดคิด ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำรงชีวิตประจำวัน และจัดสรรเนื้อที่ภายในโรงเรียน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอาทิ การจัดการเรียนรู้ผ่านฐานการเรียนรู้ สิบห้า ฐานการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำส่งเสริมและเสริมสร้างผู้อื่นให้ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ด้วยการอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่ครูและนักเรียน และได้ร่วมจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆ ในการป้องกันคุ้มครองเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติดและยังดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีส่วนร่วมพัฒนาผู้อื่น อาทิ จัดอบรมและสนับสนุนให้ครูยื่นผลงานทางวิชาการ และส่งผลงานเพื่อรับรางวัลต่างๆ นอกจากนี้ยังดำรงตนในการประหยัดมัธยัสถ์ อดออม และมีส่วนร่วมในการรณรงค์และเสริมสร้างผู้อื่น อาทิ การจัดกิจกรรมธนาคารโรงเรียน เป็นต้น ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นายสัญชัยฉลาดคิด เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนและร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ และสามารถนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งยังรณรงค์และเสริมสร้างผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ อาทิ การเป็นสมาชิกกลุ่มโรงเรียนศรีราชาหนึ่ง การนำบุคลากรเข้าร่วมงานวันครูแห่งชาติ เป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งยังส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และอนุเคราะห์ให้คณะครูเป็นวิทยากร ค่ายวิทยาศาสตร์ และค่ายลูกเสือ เป็นกรรมการในงานศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นกรรมการคุมสอบโอเน็ต เป็นต้น นอกจากนี้ยังศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ มาพัฒนางานในวิชาชีพ และเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนาเสริมสร้างภาวะการเป็นผู้นำให้กับคณะครู โดยใช้กลยุทธ์ manorom Model ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้นำในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการสนับสนุนการจัดการได้แก่ ระบบ ดี เอ็ม ซี ระบบ สคูมิส ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นต้น ทำให้มีการจัดการเรียนรู้อย่างทั่วถึงมีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับสภาพสถานศึกษา เป็นผู้นำให้มีการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาทุกคน ให้ได้รับการพัฒนาตรงตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ และได้รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ จนเป็นผู้นำในการเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีแก่ครู บุคลากร ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นายสัญชัยฉลาดคิด เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทนอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมทั้งยังริเริ่มความรู้ใหม่ในการพัฒนางานในหน้าที่ มีการจัดประชุมอบรม และจัดบรรยากาศให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาครู บุคลากร และผู้เรียน
ด้านความรู้ความสามารถ เป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา นำนโยบายเป้าหมายยุทธศาสตร์ แผนกลยุทธ์ และวิสัยทัศน์ของโรงเรียน มาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา เพื่อให้มีความสอดคล้องและครอบคลุมตามภารกิจหลักของสถานศึกษา การดำเนินการตามแผนพัฒนาสถานศึกษา นิเทศติดตาม และรายงานผลอย่างต่อเนื่อง นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงแผนการดำเนินงาน มีการจัดทำโครงสร้างอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา โดยโรงเรียนวัด manorom แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ด้านการบริหารวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และบริบทของชุมชน ครูมีกระบวนการทางการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย จัดอบรมครูด้านการใช้สื่อ เทคโนโลยี นวัตกรรม มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ ดำเนินการประกาศค่าเป้าหมายในแต่ละมาตรฐาน ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกทราบ ด้านการบริหารงบประมาณ มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ ตามกรอบและวัตถุประสงค์ ตามระเบียบการการตรวจสอบควบคุมภายใน รายงานงบประมาณเป็นปัจจุบัน มีคำสั่งมอบหมายงาน ให้มีบุคลากรรับผิดชอบ โดยปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ภาระงานสอดคล้องกับความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคล เป็นไปตามกฎระเบียบการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง ด้านการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดสวัสดิการเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ครู เช่น การจัดโครงการศึกษาดูงาน ส่งเสริมสนับสนุนครูให้เข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา เผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนครู จัดเตรียมผลงานเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ สร้างความก้าวหน้าในวิชาชีพของตนเอง ด้านการบริหารทั่วไป มีการบริหารจัดการสถานที่ สภาพแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย โดยนักเรียน ครู และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการวางแผน มอบหมายการดูแล บำรุงรักษาอาคารสถานที่ โดยกระจายความรับผิดชอบ ด้วยการกำหนดเขตพื้นที่ให้นักเรียนแต่ละห้อง ร่วมกับครูที่ปรึกษา ดูแลอย่างสะอาดเรียบร้อย การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารงาน จัดการสถานศึกษา ได้มีการค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการบริหารจัดการการศึกษาให้ประสบความสำเร็จ และได้ทำการค้นคว้าหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นำประสบการณ์และนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา
จากความรักความศรัทธา การปฏิบัติตน ทั้งการเป็นผู้นำและการเป็นแบบอย่างที่ดี รวมไปถึงความสามารถในด้านต่างๆ ส่งผลให้ได้รับการยกย่องชมเชย และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ในส่วนของโรงเรียนวัด manorom ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดกิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง รางวัลสถานศึกษาพอเพียง รางวัล ไอ คิว เอ Award รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่สี่ ได้ผ่านเกณฑ์การประเมินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับทอง อันดับที่สอง ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ และผ่านการทดสอบการปนเปื้อนแบคทีเรียในส่วนของนายสัญชัยฉลาดคิด ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลคุรุสดุดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีศรีชนสาม ระดับเพชร รางวัลชนะเลิศการประกวดการถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหาร รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหาร และได้รับการคัดเลือกประเภทสมาชิกที่มีการดำเนินการตามหลักปรัชญาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ตามที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี ได้ดำเนินการจัดทำโครงการวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเชิดชูเกียรติในส่วนของคณะครู นางสาวกมลการบุญน้อม ได้รับโล่เกียรติยศครูดีในดวงใจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวคณิษฐากาวีอายรุง ได้รับโล่เกียรติยศครูดีในดวงใจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสัตตกมลเมฆอิน ได้รับรางวัลครูดีศรีชนสามระดับเงินนางสาววิไลลักษณ์ชาญวิเศษ ได้รับรางวัลครูดีศรีชนสามระดับทอง นางอุบลจรูญศรีโชติกำจร ได้รับรางวัลครูดีศรีชนสามระดับเพชร นายณัฐกรชยุทธพงศ์ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการจัดการเรียนการสอน โครงงานสร้างแถวสร้างวินัยสู่นิสัยรับผิดชอบนางสาวกันสุดามุทาธนกุล ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมของครูระดับดีเยี่ยม และมีคณะครูได้รับรางวัลอีกมากมาย ในส่วนของนักเรียนในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคกลางและภาคตะวันออก ณ จังหวัดราชบุรี มีรายการแข่งขันที่ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันยุวบรรณรักษ์ส่งเสริมรักการอ่าน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการสร้างสรรค์ภาพด้วยการประติด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมละครคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลอีกมากมาย
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรายงานผลการปฏิบัติงานของท่านผู้อำนวยการสัญชัยฉลาดคิด
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
After you have watched and listened the V T R regard to the performance result of the school administration through the Wat Manorom model by Mister Sanchai Chaladkit, that the reason why our school was choosing to be a model of sufficiency-based school that students can learn and do through fifty learning stations. They are the good way to provide students with three important skills in their life, including to the knowledge skill, life skill, and professional skill.
In addition, the school has more progress on the good ways. All of the teachers and educational personnel always develop their teaching and learning management for the students of Wat Manorom School. They want the students to be knowledgeable, happy, and able to live in society. That's all of the school administration by Mister Sanchai Chalatkit. Thank you for your kind attention.
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ